นี่นะครับต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับใครที่หา Fortuner มือ 2 แบบราคาแบบ ไม่กี่แสนนะครับนี่ลองดูเลยนะมีทั้งตัวหน้าแชมป์มีทั้งโฉมแรกทั้งตัวรุ่นขับ 2 แล้วก็ตัวรุ่นขับ 4 ด้วยเครื่องยนต์เบนซินดีเซลมีหมดเลยในคลิปนี้นะครับใครที่หาอยู่ห้ามพลาดนะครับบอกเลยว่าทั้ง 3 คันนี้ยังว่างและยังไม่ติดจองส่วนรายละเอียดแต่ละคันจะเป็นยังไงนะครับติดตามในคลิปได้เลยครับ
โอ๊ดรถมือสองโอ๊ดเพชรยนต์คนดีคนเดิมขายรถมาเป็นร้อยคัน
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับวันนี้เรายืนอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46ครับสำนักงานใหญ่ของเรานั่นเองชาวเพชรยนต์นะครับวันนี้ทางช่องโอ๊ตรถมือ2 by โอ๊ตเพชรยนต์นะครับมาอัปเดตสต็อกในส่วนของตัวรถ Fortuner ราคาเบาๆราคาประหยัดนะครับสำหรับในคลิปนี้นะใครที่หา Fortuner มือ2ไว้ใช้งานแบบราคาที่ไม่ข้าม 500,000 ผมมีมาให้เลือกถึง3คันเลยนะครับคันแรกนี้สีดำเข้าใหม่ล่าสุดมาเลยนะยังไม่ได้ล้างยังไม่ปรับสภาพเลยผมแค่เช็ดเอาฝุ่นที่กระจกออกเท่านั้นเองสำหรับตัวรุ่น 3.0V ขับ 4 ปี 07 คันนี้ป้ายทะเบียนตอง 75 นะครับส่วนคันที่2นะครับใครที่หาเครื่องยนต์เบนซินตัว 2.7 เราก็มีครับคันนี้ปี 05 นะครับมาในราคาที่แบบไม่แรงนะครับเป็นตัวรุ่นขับ 2 นะสำหรับคันนี้ตัวรุ่นขับ 4 ขออภัยนะครับแล้วถ้าใครหาโฉมแชมป์อยู่เราก็มีนะครับมาด้วยป้ายทะเบียนที่สวยด้วย 6262 ครับคันนี้ปี 12 3.0 ขับ 2 ปี 12 สีดำกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้เลยทั้ง 3 คันเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันในคลิปนี้ได้เลยครับแต่ก่อนรับชมเต็มๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดต ข้อมูลข่าวสารอัปเดตรถเข้าใหม่อัปเดตรถน่าสนใจแบบนี้ทุกวันนะกดติดตามช่องผมไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับเดี๋ยวผมมาเริ่มกันที่ป้ายทะเบียนนี้ก่อนครับตอง 75 กทมคันนี้ลูกค้านะเอาคันนี้เข้ามา turn Fortuner ไปนะครับเอาคันนี้ปี 07 มา turn ปี 19 ไปนะครับนะซื้อสดด้วยนะลูกค้าขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะทีนี้มาดูคันนี้รถยังไม่ได้ล้างเครื่องยนต์ดีเซล D4D 3,000 นะครับนี่ด้านหน้าตัวโฉมแรกนะ คันนี้มาพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยนะครับนี่ตัวโฉมแรกนะครับไฟหน้า เป็น multi reflector นะเดี๋ยวมันต้องไปล้างไปขัด โคมออกอีกนะพวกสีเสือเดี๋ยวเราต้องปรับสภาพอีกนิดนึงนะครับนี่รถเพิ่งเข้าร้านเลยยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะครับต้องขออภัยราคาคันนี้ก็เปิดอยู่ที่ 289,000 บาทนะ289นะสำหรับคันนี้ตัวรุ่น V นะครับโฉมแรกดูไฟท้ายได้เลยโฉมแรกใครหารุ่นนี้อยู่นะครับห้ามพลาดคันนี้มีใส่กล้องมีใส่เซ็นเซอร์เพิ่มเติมเข้ามานะครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวรถก่อนนะล้อแม็กเดิมขอบ16นะครับล้อแม็กเดิมขอบ16ตัวรถรอบๆตัวรถดูแล้วไม่มีบุบไม่มีชนไม่มีลักยิ้มนะครับเดี๋ยวเปิดดูด้านท้ายหน่อย เปิดดูด้านท้าย มันอาจจะยังสกปรกอยู่นะ เป็น7ที่นั่งนะครับเบาะพับแขวนตามสไตล์ Fortuner เลยมีคันนี้ ก็มีพรมมาให้ปูพรมมาให้เดี๋ยวสายไฟเดี๋ยวเราเช็คอีกทีหนึ่งว่าสายไฟอะไรนะครับแต่ที่แน่ๆภายในตัวรถเนี่ย ไม่ได้มีกลิ่นอับชื้นนะครับตัวรถเองไม่ได้ไปจมน้ำมานะครับไม่ได้ไปจมน้ำไปชนหนักอะไรมานะครับอันนี้เป็นรถบ้าน อันนี้ก็คือกุญแจ มีกุญแจสำรองมานะ อันนี้ได้กุญแจสำรองมา เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 400,000 นะ เลขไมล์ตามนี้นะ 460,000 นะครับคันนี้ได้จอ Android มาด้วยเลยนะครับเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาให้เรียบร้อย Air Auto เกียร์อัตโนมัตินะครับคันนี้จะเป็นตัวเกียร์4 speed นะแล้วก็จะมาพร้อมกับตัว เกียร์ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับใครที่หาตัวขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ได้เลยเครื่องยนต์ 3,000 นะ เครื่องยนต์ 3.0 นะรุ่นนี้เกียร์ทนมากนะครับนี่เลยนะเจ้าของเดิมเอามาปล่อยนะครับแล้วเอาตัวใหม่ไป 289,000 บาท 289 7ที่นั่งคันนี้นะครับรถยังไม่ล้างยังไม่ปรับสภาพนี่ดูเลยอันนี้ผมมาอัปเดตกันนะครับ คันนี้ปี 07 นะ รถปี 07 สีดำนะครับสนใจคันนี้ต้องการขอรายละเอียดการออกรถเพิ่มเติมนะครับติดต่อหาผมได้เลย 0984465222 ID Line OAT 667 ครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะอันนี้รถยังไม่ปรับสภาพนะครับ 289,000 บาทสำหรับตัวเครื่องยนต์ 3.0 ขับ 4 คันนี้สีดำคันแรกที่ผมรีวิวนะครับยังว่างเดี๋ยวรอปรับสภาพล้างขัดสีฉวีวรรณกันอีกทีหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจจำเลขทะเบียนคันนี้และแคปหน้าจอยกหูโทรหาผม 0984465222 นะครับทีนี้มาดูคันต่อมากันบ้างคันนี้เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ตัวรุ่นขับ 4 นะปี 05 คันนี้ 249,000 บาทนะครับเป็นสีบรอนซ์นะครับให้ดูราคาหน้าป้ายรถปี 05 ไมล์ 200,000 กว่าโล รถบ้านเหมือนกัน นะครับคันนี้เอาไปติดแก๊สเพิ่มเติมได้นะสำหรับตัวรุ่นนี้ใครที่หารถแบบนี้ไว้ใช้งานนะครับก็คันนี้ก็จะลงล้อมาให้นะใส่แม็ก18มาให้นะครับสีบรอนซ์คันนี้เราปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อย นะ เราปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยภายในสวยด้วยนี่ตัวรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ มาพร้อมการตกแต่งเป็นลายไม้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง อันนี้จะเป็นเสียงเครื่องยนต์ของตัวเบนซินนะเอกลักษณ์เลยสำหรับ Fortuner โฉมนี้ ไมล์ 204,000นะครับตัวคอนโซลก็จะเป็นพวกลายไม้นะครับการตกแต่งตัวลายไม้กระจกพับปรับไฟฟ้าภายในก็จะเป็นสีเบจแบบนี้นะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้อ้าวไม่ได้ปรับไฟฟ้าขออภัย นะไม่ได้เบาะปรับไฟฟ้านะ ติดปากเวลามันเล่าแล้วมันติดปากนะครับก็เป็นรถ7ที่นั่งนะครับตัวโฉมFortuner โฉมแรก นะแต่คันนี้เครื่องยนต์เบนซิน 249,000 บาทนะครับ ซื้อสดรับรถกลับไปเลยนะครับ มีส่งรถสไลด์ให้นะ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ นี่รถพร้อมใช้ อันนี้เราปรับสภาพให้แล้ว เครื่องยนต์เบนซินนะครับ จัดทรงเล็กน้อยนะครับ พอก้มแก้มพอหล่อ ขัดสีฉวีวรรณให้ รถพร้อมใช้แล้วสำหรับคันนี้นะฮะ มีเล่มพร้อมโอนนะครับ เราโอนเล่มให้ นะ เรื่องโอนเล่มเราโอนให้ไม่มีปัญหา นะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปโอนเองนะ เราโอนเล่มให้ คันนี้ 200,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ ราคาเป็นไปตามหน้าป้ายเลยนะครับ เราปรับสภาพให้นะ นี่เลย 249,000 บาท ไมล์ 204,000 เครื่องยนต์เบนซินปี 05 นะครับ นี่รายละเอียดตัวรถเรามีให้ครบนะครับ ใครสนใจคันนี้ก็ยกหูยกสายทักไลน์กันมาได้ ผมขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้ว รถจอดอยู่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ 46 นี่เองนะครับ ทั้ง 3 คันจอดอยู่ที่นี่เลยนะครับ เข้ามานัดผมได้ก่อนเข้ามานะครับ นัดล่วงหน้าหรือถ้าใครเข้ามาแบบไม่ได้นัดก็แจ้งว่ามาหาผมได้ เดี๋ยวผมดูแลเป็นพิเศษให้ ฟรีองฟรีโอนกันไปเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ นี่ดูเลยสภาพสวย รถสวยพร้อมใช้ นะครับ เครื่องยนต์ เบนซิน 2.7 VVTi นะครับนี่ผมให้ดูฝั่งซ้ายนิดนึง ก่อนไปดูคันสุดท้ายหน้าแชมป์ นะครับ อันนี้คือเราปรับสภาพให้แล้วเรียบร้อยหมดเลย นะโครงสร้างตัวรถเดิมนะเนี่ยใครที่เล่นรถประมาณนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นคนมีตังค์อาจจะมีรถอยู่แล้วคัน2คันอยากได้รถแบบนี้ไว้ใช้งานยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากได้ Fortuner แบบราคาประมาณ 200,000 กว่าบาท ไม่ข้าม 300,000 นะคันสีดำ 289,000 บาทนะครับ ตัว 3.0 ขับ 4 ส่วนคันสีบรอนซ์คันนี้ก็ 2.7 ขับ 4 นะครับ น่าใช้ทั้งคู่เลยขับเครื่อง 4 ล้อนะใครชอบสไตล์ไหนก็ติดต่อเข้ามาได้เลย รถยังว่างทั้งคู่นะครับ ทีนี้มาดูคันสุดท้ายนี้ครับ นี่ตัวโฉมแชมป์ตัวหน้าแชมป์อันนี้ใส่กระจังหน้าใหม่มาแล้ว หล่อมาก ป้ายทะเบียน 2กไก่ยอยักษ์6262 นะ ได้ป้ายสีแบบนี้ไปเลยนะครับคันนี้มาในราคา 489,000 บาทสำหรับรถเลขไมล์ประมาณ 180,000 น่าจะประมาณ 180,000 200,000 นะ เดี๋ยวผมดูเลขไมล์ทีหนึ่งผมจำเลขไมล์ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เราก็อยู่ในช่วงของการรอปรับสภาพนะครับ ตัวรถเองต่างๆ ก็ไม่ได้ชนหนักอะไรเข้ามานะครับ ฝากระโปรงก็จะมีฮูดดักลมไฟหน้า multi reflector นะครับ นี่มีไฟ projector lens นะครับ ถ้าเป็น 2 รุ่นก่อนจะเป็น multi นะครับ ล้อแม็กลายเดิมติดรถมานะอันนี้เป็นล้อแม็กลายเดิมเลย นะอันนี้แม็กลายเฉพาะตัวสำหรับตัวโฉมแชมป์โฉมนี้เลยนะครับโฉมนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นโฉมที่ได้รับความนิยมสูงสุดเลยนะครับ ด้วยการดีไซน์การปรับโฉมจากโฉมแรก ไฟท้ายเป็นโดนัทแบบนี้นะครับ เครื่องยนต์ 3.0 D4D VN Turbo มีระบบป้องกันการลื่นไถล VSC มาด้วยนะครับ ก็ช่วยการทรงตัวได้ดีขึ้นนะครับนี่ให้ดูเลยรอบตัวรถนะ ตัวรถคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถไม่ได้แบบไปชนหนักอะไรมานะ ไมล์แท้ด้วย ดูด้านใน 7ที่นั่ง นะใครที่ชอบตัวโฉมแชมป์นะครับก็ทักทายมาได้ตัวรุ่นนี้ก็มีการพัฒนาพวกชุดตรงชุดแต่งภายนอกภายในเรียบร้อยดูภายในเห็นไหม two-tone หน้ากากลายไม้สีดำนะครับจอแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ตัวรุ่นนี้ก็เกียร์4 speed เหมือนเดิมนะเกียร์ออโต้เป็นตัวรุ่นขับ2นะครับนี่ให้ดูเลย รถ part เดิมหมดเลยนะรายละเอียดตัวรถเดิม 489,000 บาทคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ คันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะครับค่างวดจะอยู่ประมาณ 9,000 นะ 9,000 ถึง 10,000 ยูเลตประมาณนี้นะครับอันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับว่าใครที่นิยมเล่นรถ ปีประมาณนี้นะครับค่างวดก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ นะใครที่ชอบนะซื้อใช้ซื้อเก็บได้หมด นะเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์คันนี้ น่าใช้น่าใช้ รถเพิ่งเข้าร้านนะมาประมาณอาทิตย์หนึ่งคันนี้อยู่ในช่วงของการปรับสภาพ ไมล์180,000เลขไมล์180,000นะครับ พวงมาลัยเห็นไหมครับตัวลายไม้ ยังไม่ลอกเลยสภาพดีมากมี cruise control มาให้ด้วยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยสำหรับคันนี้กระจกพับปรับไฟฟ้า นะครับเบาะหนังฝั่งคนขับนี่ปรับไฟฟ้านะ เดี๋ยวรอปรับสภาพแบบเต็มระบบอีกทีนึงนะครับอันนี้ก็อยู่ในช่วงของการเตรียมรถจะปรับสภาพ นะไม่ข้าม 500,000 ครับซื้อสดได้เดี๋ยวดูราคาพิเศษให้จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้อยู่นะสำหรับปี 12 คันนี้นะครับก็จะผ่อนกันอยู่ประมาณสัก60 งวดโดยประมาณ นะครับช่วง rate ผ่อนนะครับสำหรับคันนี้ยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ถ้ามีเครดิตนะครับ จัดยอดได้เต็ม 100% นะครับคันนี้นะก็ฝากไว้นะครับสำหรับ Fortuner โฉมแชมป์คันนี้ปี 12 นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 นะครับก็ทั้ง 3 คันนี้ใครชอบคันไหนก็ยกหูยกสายโทรหาผมได้เลยนะนานๆจะเข้ามาทีนานๆจะ เอามาให้ผมเรียงจอดกันสวยๆแบบนี้นะครับชอบคันไหนก็ยกหูโทรหาผม 0984465222 ID Line OAT 667 ครับรถจอดอยู่เพชรยนต์สุวินทวงศ์46 นัดดูรถได้ทุกวันร้านเปิดทุกวัน 9 โมงปิด 6 โมงเย็นนะครับเบอร์นี้โทรได้ทักไลน์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสนใจคันไหนก็อย่าลืมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สต็อกสวยๆแน่นๆแบบนี้ทุกวันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ